สวัสดีครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้สายชาร์จ Lightning ค่อนข้างเยอะและใช้มานานด้วยนะครับ แล้วก็เจอปัญหาบ่อยๆว่า พอเดินความชื้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นฝ้าเป็นสนิมเป็นเขม่านะครับ ก่อนหน้านี้ใช้วิธีขัดด้วยกระดาษทราย ปรากฏว่ามัน หายไปเรื่อยๆ แล้วมันบางนะครับ การใช้กระดาษทรายก็ ใช้งานได้นะ แต่มันก็จะเป็นข้อเสียนิดหน่อยที่จะทำให้ตัวแกนเนี่ยมันถูกกัดกร่อนไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยมีวิธีใหม่มาแนะนำนะครับ ปรากฏว่ามันใช้ได้ดีนะ ผมใช้วิธีการสั่งแปรงทองเหลืองแบบนี้ แปรงหยาบแปรงละเอียดได้หมดเลยนะครับ หรือแปรงขนาดกลางแบบนี้ทั่วไปก็ได้นะครับ คุณสามารถเอามาขัดที่ปลายพวกที่เป็นสนิมได้หมดเลย ง่ายๆด้วย หายจริงด้วยนะครับ ขัดแบบนี้เลยนะครับ การใช้ทองเหลืองแบบเนี้ยมันจะขัด แต่ว่ามันไม่ได้กินเข้าไปในเนื้อเยอะเท่าไหร่นะครับ ลองสังเกตเนี่ยครับ มันก็จะใสเหมือนเดิมนะครับ วาวเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ได้กินขนาดเท่ากระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายเนี่ยมันจะขัดแล้วมันจะเรียบหมดเลย แต่ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นการขัดแบบที่เราแปรงสีฟันนะครับ แปรงฟันอ่ะ เนี่ยครับ สังเกตดูตรงนี้เห็นปลายไหมครับ สะอาดเลยนะครับ เหมือนใหม่เลย ลองดูอีกสักอันหนึ่งครับ ที่เลอะๆเคลอะๆหน่อยนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ ส่วนใหญ่เวลาที่เราชาร์จแล้วมันเด้งตึ้งตึ้งตึ้งตั้งอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะเกิดจากการสัมผัสของทองแดงไม่ดี เนื่องจากเขม่า สนิมหรือคราบนะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้แก้ไขได้นะครับ ลองสังเกตดูตัวนี้ นะครับ พอเป็นแบบนี้มันจะเริ่มสัมผัสไม่ดี คุณก็ใช้แปรงทองเหลืองขัดนะครับ ขัดเบาๆ เหมือนแปรงฟันนะครับ ก็แปรงเบาๆนะครับ พอขัดไปเรื่อยๆ ทองแดงมันมาขูด มันก็จะหลุดออกไปเองนะครับ ก็จะใสวาวเหมือนเดิมนะครับ นี่คือหน้าที่ของแปรงทองเหลืองครับ แปรงทองเหลืองที่วางขายทั่วไปเนี่ยเอาไว้ขัด แต่อย่าลืมนะ พอขัดแล้วเนี่ย มันจะเป็นรอยทันที ห้ามเอาไปขัดที่เป็นโครเมียมนะครับ พวกโครเมียม พวกสีสวยๆเนี่ยไม่ได้เลยนะ แปรงทองเหลืองนี่ขัดหมดเลย สังเกตดูจะมีคราบติดมาที่มือผมด้วยนะครับ ก็เป็นวิธีประหยัดครับ ง่ายๆ ใช้แปรงทองเหลืองแบบนี้ขัดปลายหัวชาร์จนะครับ ผมซื้อมาทั้งหมดนี้ก็ไม่แพงครับ ราคา 20 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สั่งซื้อได้เลยตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ ท่านใดมีวิธีอย่างอื่นก็นำเสนอได้ครับ บางคนจะใช้วิธีเอาแอลกอฮอล์เช็ดก็ได้ครับ แต่ว่าพอแอลกอฮอล์เช็ดเนี่ย มันก็จะ มีแอลกอฮอล์ซึมเข้าไปข้างในบางทีมันไม่ได้ขัดคราบ คราบบางชนิดแอลกอฮอล์ทำความสะอาดไม่ได้นะครับ ก็ดีขึ้น แต่ว่าผมเนี่ยใช้วิธีที่หนักกว่าแอลกอฮอล์ก็คือขัดเลยก็ประมาณนี้นะครับ